Doll นะครับผม Ragdoll จะแปลว่าตุ๊กตาล้มลุก ขอ teleport กันละกัน โอเค teleport ขึ้นมาข้างบน นี่ เดี๋ยวนะ จะลงตรงไหนดี ข้างนอกละกัน ว้ายเออ เออ แอะ ท่าสวยอีก เฮ้ย เดี๋ยวบอลลูนมาแล้ว โอ้โห ขึ้นอีกแล้ว อือหือ เอาใหม่แล้วกัน เอาใหม่ท่านี้ ว้าว อุ๊ย สวย ดู ดูนั่น ดูนั่นเตรียมกาเลย โอเค แล้วเราจะลงไป หืม โอ้ย เหยียบซ้ำแล้ว โอเค เดี๋ยว ไปทาง slow motion แล้วกัน นี่ โอ้โห ลอยแบบไม่มีกระดูกอย่าง slow motion นะ นอ เอา คนนี้ก็ยังนอนอยู่อีก นอนทั้งวันเลยหรือไง หืมเอาแอมเบคอน คิดอะไรอ่ะ คิดคิดคือ เบคอน จะ จะแกยืนยันอยู่นาน เล่นปืนใหญ่ดีกว่า เรย์ ว้าว slow motion อ้าว เออ แอะ อู้ ท่าสวยอีกท่าเนี้ย แต่มาไกลเกิน เดี๋ยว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  อย่าเพิ่งไป อย่าเพิ่งไป ไม่ไม่เอาดีกว่าไม่อยากขึ้นบอลลูนอะ แบบนี้แล้วกัน เอ้ยไม่ใช่ดิ ไม่ใช่แบบนี้บนนี้ นี่คือจะนอนทั้งวันเลยใช่ไหมซอมบี้ ป่านนี้ยังไม่ลุกขึ้นเลยนะเพื่อน เป็นไรหรือเปล่าเนี่ยคนเล่น ขอขึ้นไปข้างบน ว้าวอ๋อ เอ้าลุกขึ้นแล้วเหรอ อะ อ่ะ อ่ะท่านี้ท่าสวยอีก แบบนี้มันท่าสวยกันป่ะ เพื่อนๆอะ แดงดอ Let me chill อ่า อืม เปิด หืมขี้ขี้อีกอะ เค คืออะไรอะ เออ โอเคนะครับ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อน เดี๋ยวครั้งหน้าค่อยมาทำแมป Stuntman Simulator ละกัน สำหรับคลิปนี้บายบาย